สวัสดีค่ะพี่ต้อง เผ็ดอ่ะ ชุดโกโกวาซื้อที่ไหน
จะซื้อมาเหรอ
สำเพ็ง
อืม
<coughs> นี่เยเต่าไม่อยู่ เอาไป
ได้ที่
เผ็ดมาก
ก็พริกทั้งนั้นเลยมาม่าหรอก
อือหือ ไหนบอกว่าไม่เผ็ดแล้วนะ โอ้เผ็ดจัง ใส่ชุดโกโกวาไปร้องหมอลำไม่ได้ไม่ได้ ใส่ชุดโกโกวาอยู่บ้านนะ